เอามาต่อกันที่วงการศิลปะกันบ้างค่ะ จุดเริ่มต้นการเป็นศิลปินของมาลีจีรังค่ะ เริ่มต้นจากความหลงรักในงานฝีมือแบบญี่ปุ่นนะคะ และสร้างชื่อให้กับตัวเองมานานกว่า 4 ปี จนในที่สุดค่ะ ได้จัดนิทรรศการศิลปะครั้งแรกเป็นของตัวเองนะคะ ด้วยการนำดอกไม้ที่ผ่านการอบแห้งค่ะ มาผสมผสานกับของผุพังมีตำหนิหรือว่าสิ่งที่เราเรียกว่าขยะ เป็นการสร้างสรรค์งานศิลป์ชิ้นใหม่และให้คุณค่ากับสิ่งที่หลายคนมองข้ามค่ะ นำเอางานดินเผาที่เคยปั้นแล้วผิดรูปแตกพังในเวิร์กช็อปครั้งก่อนที่ผ่านการเคลือบสีขาว ให้กลายเป็นชิ้นงานแห่งความทรงจำมาประดับด้วยดอกแว็กซ์แต้มม่วงสุด create ค่ะ นี่ก็เป็นหนึ่งชิ้นงานในนิทรรศการมาลีมีโชว์ผลงานของยงกฤติกา อดีตคนทำงานเบื้องหลังงานโฆษณา จับมือกับ partner อีก2คนค่ะ คือเจี๊ยบดารณีและบูกุทัน ที่ผันตัวมาทำงานฝีมือในนามมาลีจีรัง ที่ทำงานฝีมือ herbarium หรือการคงสภาพดอกไม้ด้วยน้ำมันแบบญี่ปุ่นค่ะ ที่มักจะถูกนำไปเป็นของตกแต่งบ้านแต่ครั้งนี้นำไอเดียเมื่อหลายปีก่อนค่ะ หยิบดอกไม้ที่ผ่านการอบแห้งที่มีอยู่ในร้าน มาจับคู่กับขยะหรือของที่ไม่ได้ใช้แล้วให้กลายเป็นศิลปะอีกมิติค่ะ ถึงแม้พื้นที่อาจจะไม่ได้กว้างมาก แล้วก็อัดแน่นไปด้วยผลงานที่คาดไม่ถึงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหลอดบีบซีอิ๊วรูปปลาชิ้นเล็กจิ๋วค่ะ ที่ศิลปินต้องใช้ความพยายามนำดอกไม้เข้าไปจัดเรียงด้านใน มีชิ้นงานจากด้ามแปรงทาสีที่ใช้แล้ว กาน้ำที่มีรอยร้าว ของสะสมจิ๋วรวมถึงแผ่นทดลองสีเคลือบดินเผาจากคลาสเรียนเซรามิก ก็ถูกนำมาจับคู่หรือพันเข้ากับดอกไม้ เพื่อให้เกิดชีวิตชีวาและให้เห็นชิ้นผลงานใหม่ ที่เป็นทั้งการทดลองความทนทานของดอกไม้ และอยากจะสื่อสารให้เห็นถึงคุณค่าของสิ่งของที่ไม่ได้ใช้แล้วค่ะ
ตอนนั้นช่วงโควิด เรามีไอ้ขวดแอลกอฮอล์อะค่ะ
ใช่
แล้วก็ซองแอลกอฮอล์ที่บอกโอ๊ยตอนนั้นมันเยอะมากเลยอย่างเงี้ยทำอะไรกันได้บ้าง
เราจะมีขวดเก็บสวยๆของเราไว้เยอะ
อืม
วันนั้นเป็นจุดเริ่มต้นที่เอาเริ่มมาเล่นแล้วก็ทำแล้วก็ถ่ายลงเป็นคอนเทนต์ด้วย
คือถ้าเราพูดกู้โลกบางคนอาจจะคิดว่าโอ้โฮใหญ่เรื่องใหญ่จริงๆแบบเอาแค่ว่าเราทำอะเราเริ่มที่ตัวเรานี่แหละเราทำอะไรก็ได้ที่พอทำได้
เออ
แล้วแต่ละคนทำเดี๋ยวมันก็ต่อยอดไปเอง
ใช่
แล้วก็อย่าไปเครียดก็คือ คิดเสียว่าเป็นการทดลองเป็นงานศิลปะเป็นการเยียวยาจิตใจเป็นการช่วยอะไรกับโลกได้นิดๆหน่อยๆก็ยังดีอะไรอย่างเงี้ย
เพราะทุกวันนี้พวกพี่ก็ยังทดลองในทุกอย่างอยู่ มันไม่จบมันแบบมันเลยทำให้แบบเออมันอยู่นิ่งไม่ได้นะทั้งที่มันเราคิดว่ามันแบบมันคงได้แค่นี้แล้วแหละแต่พอมาทำอันนี้อ้าวมันไปได้ต่ออีก
คือถ้าดอกไม้ที่มันมี กลีบดอกที่มันหนามากเนี่ยมันจะอบยาก เราก็ต้องเลือกลักษณะหรือว่าถ้าบางเกินไปเนี่ยมันก็จะแตกง่ายคือมันก็ ต้องเรียนรู้ว่าดอกไม้ไทยอย่างเงี้ยมันก็จะมีกลีบดอกบางนะฮะมันก็จะช้ำง่ายในขณะที่ดอกไม้ฝรั่งเนี่ยมันจะหนา ก็ต้องใช้เวลาอบนานกว่าอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องศึกษาแล้วก็ค่อยๆทำไป
อย่างช่วงนี้ก็ใกล้เทศกาลแห่งความสุขอย่างวันคริสต์มาสแล้วนะคะ หลายบ้านเนี่ยก็อาจจะมีต้นสนสีเขียวขนาดใหญ่ แต่ว่าในงานมาลีมีโชว์ค่ะ กลับมีต้นคริสต์มาสที่เกิดจากกล่องพัสดุที่ผ่านการใช้งานมาแล้ว แล้วก็แกนกระดาษชำระค่ะนำมาต่อกันเป็นรูปทรงสามเหลี่ยม ก่อนประดับด้วยดอกไม้ทำจากกระดาษรองเค้ก air bubble กันกระแทก แล้วก็กระดาษหนังสือพิมพ์ค่ะ กลายเป็นต้นคริสต์มาสที่เก๋มากมีเพียงต้นเดียวในโลกนะคะนอกจากนี้ผู้เข้าชมยังสามารถพกของใช้ที่ชำรุดค่ะ เช่นจานชามที่มีรอยร้าวหรือว่าบิ่นจนไม่รู้จะทำยังไง มาปรับให้เป็นงานชิ้นใหม่ก็ได้ด้วยเหมือนกัน หรือว่าประดิษฐ์เป็นโปสการ์ดน่ารักน่ารักสำหรับช่วงเทศกาลปีใหม่ค่ะ
เห็นมี prop มาด้วยเพราะจริงๆวันนี้
ใช่ค่ะ
ก็เนี่ยสามารถที่จะแบบว่าใช่เพราะว่าเห็นเดี๋ยวจะมีเวิร์กช็อปให้
เรามาเวิร์กช็อป เรามาเวิร์กช็อปได้ เรามีประดิษฐ์เอาหมูประดิษฐ์
<laughs>
เขาบอกให้เอาจานที่แตกแล้วหรือบิ่นอะไรอย่างเงี้ยเอามา ประดิษฐ์ทำเป็นของตกแต่งบ้านได้อะไรอย่างเงี้ยมันเริ่มร้าว
คืออะไรที่ไม่ให้ของมันเสียเปล่าอ่ะ
ใช่
มันสามารถที่
ดีกว่าเอาไปทิ้ง
ใช่คือ you สามารถ create อะไรก็ได้ให้มันดูเป็น art อ่ะบนในสิ่งที่มัน โอเคอาจจะดูแล้วไม่ดีแล้วอะไรอย่างเนี้ยค่ะอันนี้แหละคือ concept ที่น่าสนใจ
นอกจากนี้ยังมีชิ้นงานเฮอร์บาเรียมที่บรรจุในขวดน้ำดื่มใช้แล้วค่ะ เรียกได้ว่าเป็นการสร้างสรรค์ที่ตีความหมายจากของเหลือใช้ ใครที่สนใจนะคะ สามารถไปชมและร่วมกิจกรรมค่ะ ได้ที่ La Plante Bistro and Cafe ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 31 ธันวาคม วันสิ้นปีพอดีค่ะ